สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนมาจ้ะจะทำอาหารทำไก่อบจ้ะเพราะว่าน้องมายด์เขาขึ้นมาเนาะจอยก็จะทำไก่อบ ให้ลูกจ้ะเพราะว่าวันพรุ่งนี้เขาก็เดินทางกลับลอนดอนแล้วเพื่อนๆมาวันนี้จอยก็จะให้เขากินอาหารแบบ อย่างที่เขาอยากจะกินน่ะจ้ะนะส่วนใหญ่เขาจะกินอาหารฝรั่งเขาอยากกินพวกไก่อบหมูอบเงี้ยจ้ะนะมีมันฝรั่งบดอะไรอย่างเงี้ย พี่แอนดี้เขาทำแซนด์วิชเพื่อนๆทำแซนด์วิชไปไปทำงานเอง Corned beef ยายแอนเดีย
Corned beef and cheese with chili.
อืม corned beef จอยก็จะอบสไตล์ฝรั่งหน่อยวันนี้ ก็จะอบ แบบทาทาเนยจ้ะนะพริกมีพริกไทยดำผสมกับเนยจ้ะแล้วก็เอาไปลูบบนตัวไก่ นะมันจะได้มีความมันๆเงาๆจ้ะนะฝรั่งเขากินอย่างนี้กันนะเพื่อนๆบ้านเราเขาอาจจะดูแปลกไขมันเยอะอ้วนอะไรอย่างเงี้ยก็มันแล้วแต่ แต่คนจะกินนะเนาะ สังคมเขาก็กินกันอย่างนี้จ้ะ หลายครอบครัวเขากินกันอย่างนี้ไง โทษทีเพื่อนๆจะวุ่นวายกันอย่างนี้สักหน่อย real life ได้ปะ Black pepper this one
It is.
Pardon?
It is, yes.
อืม ที นี่จ้ะ นู่นนะเพื่อนๆเอ้ยอย่างนี้แหละ อันนี้ก็พริกไทยดำจ้ะ พริกไทยดำที่นี่ก็ขี้เกียจตำเขาก็จะหมุนจ้ะเนี่ยให้หมุน ตรงหัวตรงเนี้ยหมุน พ่อใหญ่แอนดี้เขาก็ทำแซนด์วิชเอง Are you take coffee with you today?
Yes, I, I am.
อืมได้ด้วย Put the on top.
Mm, nice.
อืม เตรียมตัวไปทำงานจะเขาแบ่งหน้าที่กันอย่างเงี้ยจะพี่แอนดี้เขาส่วนใหญ่เขาไม่ให้จอยทำหรอกแซนด์วงแซนด์วิชเนี่ย มันมันแข็งเพื่อนๆนะมันยังไม่ละลาย เดี๋ยวจอยจะเอาใส่ในไมโครเวฟสักสักหน่อย ให้มันแบบให้มันละลายสักหน่อยเพื่อนๆถ้าอย่างงี้มันไม่ละลายให้จอยหรอก มันเหนียวมันแข็ง <laughs> มันแข็งเพื่อนๆนะใส่ไมโครเวฟสักนิดก่อน warm up สักนิดนึง ยกไข่ไก่ออก อืมสักยี่สิบนาทีพอ ก็จะ มี ไอ้นี่ใส่ คิดนานอีกละบรอกโคลี มีบรอกโคลี มีแครอทเล็ก แล้วก็จะมีไอ้เนี่ยจ้ะมันจะมี มันเมล็ดถั่วลันเตาจ้ะนะ เมล็ดถั่วเมล็ดถั่วลันเตา ด้วย แล้วก็มี York Yorkshire pudding อ่ะ Yorkshire pudding Yorkshire pudding นั่นแหละ คิดนานไงเผื่อพูดผิดไงนะ นะเอาไว้เอาไว้เอาไว้กินกับไอเนี่ยนะแล้วก็มันฝรั่งบด อันนี้ใส่ไปอีกจ้ะ เกลือจอยไม่ได้ใส่นะเพื่อนๆนะ เพราะว่าเนยเนี่ยมันเป็นเนยเค็มจ้ะ นะเนยเค็ม เดี๋ยวเปิดเตาก่อนเพื่อนๆ เปิดเตา warm up ที่สองร้อยองศา อ่า ไม่รู้ว่าไฟล่างบนไม่รู้จ้ะ มันไม่มันอ่านไม่ออก มันไม่มีตัวอ่านด้วยแล้วมันก็มีแค่รูปภาพอะ ไม่รู้เขาเรียกอะไร ไม่ใส่กระเทียมนะเพื่อนๆ มันจะไม่ ถ้าใส่กระเทียมอ่ะ มันจะไม่ มันจะกินแล้วไม่เข้ากับมันฝรั่ง นึกภาพออกไหมเพราะถ้าใส่กระเทียมรากรากผักชีกระเทียมพริกไทยเงี้ย อันนั้นไว้กินกับข้าวนะ มันมันกินกับข้าวเข้ากัน แต่เขากินกับมันฝรั่งบดไง จะไปใส่ทั้งพริกไทยแล้วก็กระเทียมมันก็มันไม่เข้ากัน ก็เลยแบบ ใส่แต่พริกไทยดำ พริกไทยดำกับเนยจ้ะ น้องไม้ก็ขึ้นมาตั้งแต่วันจันทร์จ้ะ วันจันทร์ช่วงประมาณสองทุ่มแอนดี้ไปรับ แล้วก็ กลับวันศุกร์จ้ะ ช่วงบ่ายๆเย็นๆนู่นแหละ จอยก็คงไม่ได้ลาลูกหรอกเพื่อนๆเพราะจอยทำงานไง แล้วก็ วันนี้เมื่อวานนี้แอนดี้ไปส่งที่บ้านย่านะ ไปไปบ้านย่าช่วงบ่าย น้องไม้ขึ้นเป็นไปเยี่ยมย่าจ้ะไปนอนค้างกับย่าสักหน่อยให้ไปนอนค้างกับย่านะ เพราะย่าเขาลงมาหาหลานไม่ได้ไง นะ ขับรถไม่ได้ ก็เลย พ่อเขาก็เลยไปส่งเมื่อเมื่อวานจ้ะ แล้ววันนี้ก็ป้าเขาก็จะขับรถมาส่ง เพราะว่าพี่สาวแอนดี้ก็เลิกงานเนาะเขาทำงานโรงพยาบาลเขาก็เลยเตลิดไปเยี่ยมแม่เขาไปนอนค้างด้วย ก็เลยจะเอาน้องไม้มาส่งให้พี่แอนดี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องขับรถ ไม่ต้องขับรถไปรับอะจ้ะ โทษทีนะ อันนี้ real life นะเพื่อนๆนะ ทำแบบให้เห็นแบบ อย่างนี้เลย ทำให้เห็นแบบวุ่นวายกันอย่างเงี้ยเสียงดงเสียงดังงี้แหละจ้ะ มาจะเอานิทาละ เนี่ยนะมองไกลๆนี่ ใช้มือไม่ใช้ถุงมือนะเพื่อนๆนะทำกินเองใครอยากจะใส่ก็ใส่ไป นี่เราก็ป้ายจ้ะป้ายเนย ทาเข้าไปจ้ะข้างบนเนื้อไก่ บางท่านก็จะบอกโอ้โหกินอ้วนอย่างเงี้ยไขมันสูงเขากินกันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วจ้ะนะ เรามาเปลี่ยนการกินของเขาไม่ได้หรอกเขากินกันอย่างนี้ แต่ว่าจอยมามาทำให้เขากินแบบนี้ไม่ใช่หรอกแต่จอยก็ไม่รู้วิธีมาทำอบไก่สไตล์เขาหรอก จอยก็เห็นเขาทำกันกินอย่างนี้แหละ ทาไป มันก็จะมีความหอมของเนยกับพริกไทยดำจ้ะ บอกไว้ก่อนนะ ไม่ใส่ไม่ไม่ใส่กระเทียมพี่ ไม่ใส่กระเทียมกับรากผักชีเพราะว่า เมนูอบๆที่จะกินกับมันฝรั่งจะไม่ใส่กระเทียมจ้ะ มันจะกินไม่เข้ากัน เนาะบอกอีกรอบ อ่าทาไปจ้ะ ทาเพื่ออะไรก็ทาให้มันแค่ว่า มีรสชาติของเนยนะเพื่อนๆนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรมากเขาทำพาทำอย่างนี้ก็ทำตามเขาจ้ะ นี่จ้ะทาเสร็จก็จะปประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะนำเข้าไปอบจ้ะ จอยจะเอานี่ปิดคุมเอาไว้ก่อนนะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่คุมอ่ะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ ไหม้ก่อนสุก ต้องต้องคุมเขาด้วย เพื่อไม่ไม่ให้หนังเขาไหม้เร็วจ้ะ คุมไว้แบบแบบนี้จ้ะนะ อบไปเรื่อยๆจ้ะ จอยไม่ได้ตั้งเวลานะ จอยก็หมั่นสังเกตเอา อบจนแบบว่าหนังเขาจะเหลืองนะ เราก็ลดไฟให้เหลือสองไอ้นี่แหละสองร้อยองศานี่แหละจ้ะ ผักอยู่ในนี้ละ ผักมีอยู่สามอย่าง แครอท บรอกโคลีแล้วก็ถั่วเม็ดถั่วลันเตาจ้ะ แล้วก็จะ ทำมันฝรั่งบด แล้วก็จะมี Yorkshire pudding แค่นั้นแหละจ้ะ นานๆลูกมาทีเพื่อนๆ ก็ให้เขากินให้อิ่มเพราะว่าเขาอยู่มหาลัยเขาก็ไม่ได้กินอิ่มอย่างนี้หรอก เขาก็กินแต่พวกโมโมมาม่าอาหารง่ายๆ พวกพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ มันไม่ได้มี มันไม่ได้แบบมานั่งกินแบบว่ามีเพิ่ม มีพงมีผักอะไรขนาดนี้ไงนะ เราก็เข้าใจอยู่ ว่าเด็กมหาลัย เขาไม่มีเงินขนาดที่จะมานั่งกินของดีๆทุกวันหรอกเพื่อนๆ เขาต้องประหยัดไงผลไม้ก็ต้องประหยัด จะมาใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายก็ไม่ได้จ้ะ ไหนจะค่าห้องค่าหอหอพักอะนะค่าหอพัก ค่ารถมงรถเมล์รถไฟ ไปมหาลัยเพราะว่าน้องเขาอยู่หอพักอะที่ว่าของ ของรัฐบาลเขาจัดไว้ให้ให้เช่าอะอยู่ข้างนอกไงไม่ได้อยู่ในตัวลอนไม่ได้อยู่ในตัวเมือง ลอนดอนติดกับมหาลัยเลยนะ ตัวมหาลัยก็อยู่ไกลจ้ะต้องนั่งรถไฟเข้าไปแต่แต่ไม่รู้ว่านั่งรถไฟไปกี่นาทีจอยไม่รู้นะเพื่อนๆเพราะจอยก็ยังไม่เคยเห็นมหาลัยของน้องมาย แค่ไปเห็น หอพักที่ว่าน้องเขาอยู่ ตอนที่ไปส่งน้องเขานั่นแหละ ก็ไม่เห็นอีก มีเวลาไปจะทำงานไกลด้วย แล้วถ้าไปน้องเขาก็ น้องเขาก็ยุ่งกับเพื่อนๆเขาก็ไปเรียนอ่ะเราจะไปหาเขาได้ไงเขาไปเรียนอ่ะ ค่ารถไฟมันก็ไม่ใช่ถูกๆไง ที่เราจะขึ้นไปอย่างนั้นอ่ะ มันแพง ถ้าจอยจะไปอย่างนั้นนะให้น้องเขาขึ้นมาส่งเงินไปส่งเงินให้น้องเขาซื้อตั๋วรถไฟขึ้นมาหาเราดีกว่า ค่าจอยไปนี่ก็ต้องพี่แอนดี้ไปด้วยอย่างเงี้ยไปกับสองคนค่ารถไฟก็แพงอีกไหนจะค่าโรงแรมอีกนะ ถ้าน้องเขาขึ้นมาเนี่ยก็ให้แต่ค่ารถไฟเขาไปกลับ ให้เขาจองแล้วก็ มานอนบ้านเราก็ไม่ต้องไปเสียอะไรไงเพื่อนๆไม่ต้องไปเสียเงินค่าโรงแรมไม่เสียไม่ต้องเสียเงินแบบว่า ไปกินตามร้านอาหารอะนึกภาพออกไหม น่าจะ เดี๋ยวมาดูกันตอนสุกเพื่อนๆพี่แอนดี้ก็เตรียมตัวออกจากบ้านแล้วจ้ะไปทำงาน อืมเสื้อตัวนี้เขากันหนาวได้นะเพื่อนๆเนาะแอนดี้เนาะ
Is it?
จะ protect very very warm when you working.
It is. It is indeed, darling.
สำอันนี้มันมันมันสำหรับไอ้กันหนาวได้ดีจ้ะ นู่นนะเขานั่นอาหารของเขาจ้ะ
Get my music ready.
อ๋อฟังเพลงด้วย <laughs> ข่าวไปไปส่งพี่แอนดี้ขึ้นรถทำงานเพื่อนๆทำหน้าที่เมียที่ดีส่งผัวขึ้นรถไปทำงานก่อน <laughs> แอนดี้มองหน้าไปไปทำงาน เหมือนไล่เหมือนไล่เหมือนไล่แอนดี้ไปทำงานยังไงชอบกลเนาะเพื่อนๆนะ เออต้องมาส่งถึงที่นอนเขา ไปทำงานบ๊ายบายแอนดี้ เออไม่ลืมอะไรใช่ไหม อาหารแซนด์วิช กาแฟ ทุกอย่างครบไหม เหมือนไล่ผัวไปทำงาน <laughs> เหมือนเหมือนมากเลยเหมือนเหมือนแบบว่าอยากให้เขาออกจากบ้านเร็วๆเนาะไล่เขาใหญ่เลยไล่เขาทางอ้อม ตรวจสภาพนะ
A right picnic.
ว่ารถโอเคไหม Checking properly you know check everything properly before you forget something.
Yes, mummy.
เออเจ็ดหมามีด้วยฮะ นะไล่ทางอ้อมเพื่อนๆอยากให้ออกจากบ้าน เออน่ะสตาร์ทรถแล้วแปลว่าไปเพื่อนๆไปเข้าบ้านดีกว่า Bye bye
Bye bye.
bye bye have a good day see you tonight
Yeah.
bye bye ทางไปละ ทำงานละ กะ อีกประมาณสิบนาทีเก้าโมงเพื่อนๆนะอีกสิบนาทีเก้าโมง คือมาส่งซะเดินออกมาส่งซะจะได้ไปทำงานเร็วๆ ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เหมือนไล่ผัวทางอ้อมมากเลยนะ Bye แอนดี้ bye ไปละไปละ สิง ต้องให้เราไปส่งถึงที่ไง ถ้าไม่ส่งก็จะยืนคุยไง เรื่องคุยเรื่องบอกหลายร้อยรอบอยู่ ก็จะจบในการสนทนาก่อนจะไปทำงานนี่โหหลายร้อยรอบมากเลย คุยเรื่องวิ่งเรื่องนู่นเรื่องนั่นเรื่องนี่เมื่อน พาเดินออกไปข้างนอกซะ คุยให้จบไปละตอนนี้ไปละ นะ เนี่ยจ้ะบรรยากาศตอนเช้าๆของพวกจอยก็อย่างเงี้ย นะงี้แหละทุกวัน พี่แอนดี้ก็ทำเซวงแซนด์วิชหาอาหารไปกินเองเงี้ย จอยก็ทำอาหาร นะจ๊ะ จะเอากระดาษออกจ้ะ ก็จะอบต่อไปอีกประมาณสักห้านาทีจ้ะนะเดี๋ยวจอยก็จะเอาเขาออก เพราะว่าให้ไก่ให้ข้างหน้าไก่เนี่ยข้างบนเนี่ยให้มันเหลืองกว่านี้หน่อยนึงจ้ะ อ่าเอาเข้าไป อบต่ออีกสักห้านาทีจ้ะห้านาทีถึงสิบนาทีนั่นแหละเพื่อนๆ จอยก็จะเอา Yorkshire pudding อบจ้ะ อบไม่นานนะ Yorkshire pudding ประมาณห้านาทีก็โอเคจ้ะ นี่จ้ะไก่ก็ สุกแล้วจ้ะ ที่ดำๆคือพริกไทยดำนะเพื่อนๆทาเนยแล้วก็พริกไทยดำจ้ะ สุกแล้ว ผักกับมันฝรั่งจอยก็บดแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็คือไก่เอาไก่ออก แล้วก็จะเหลือ Yorkshire pudding จ้ะเอาน้ำ น้ำเขาออกด้วย นี่จ้ะ เหลืองน่าทานมากเพื่อนๆหอมจะหอมพริกไทย เนี่ยจะให้ดู นู่น จอยก็จะหั่นจ้ะ จ้ะสุกแล้วเนาะก็หั่นแบบนี้เอาไว้จ้ะอันที่แดงๆเนี่ยมันสุกแล้วนะมันเพื่อนนะอบมาประมาณเกือบสองชั่วโมงนะ เนี่ยจ้ะ แล้วก็ผักต้มจ้ะ มันฝรั่งบดจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะอาหารเย็นเอาไว้ให้ลูกๆกับสามียังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย